ผมแจ้งอีกครั้งนะวันอาทิตย์จะมีกิจกรรมนะครับ ปั่นกระชับมิตรนะครับสองจังหวัดนะครับสองจังหวัดนะครับเรานัดเจอกันที่ปั๊มปตทนะครับ สิชนนะครับสิชนนะครับเวลาหกโมงสี่สิบล้อหมุนนะครับ เพื่อนพี่สามารถไปร่วมกิจกรรมได้นะครับไม่มีเสียค่าใช้จ่ายนะครับเราจะปั่นไปน้ำตกสี่ขีดกับ เส้นทางเขาไฟดำนะครับ ระยะทางประมาณเจ็ดสิบกิโลนะครับเจ็ดสิบกิโลนะครับก็เรียนเชิญนะครับเพื่อนๆพี่ๆนักปั่นนะครับ เราไปเจอนะครับที่ปั๊มปตทสิชลนะครับผมจะไปถ่ายทอดสดกับบันทึกภาพนะครับเพื่อนๆพี่ก็ไปได้เลยครับเจอกับผมแน่นอนนะครับส้มจี๊ดเก้าธันวานะครับ
ไหนบอกว่าหิว ไหนบอกหิวข้าว ไหนบอกหิวข้าว
เดี๋ยวเราปั่นเสร็จวันนี้เราจะไปกินเกาเหลานะครับเกาเหลานะครับวันนี้นะ <laughs> นี่ครับวันนี้เราถ่ายทอดถ่ายทอดสดรอบที่สองนะครับรอบที่สอง ให้ดูเส้นทางนะครับให้ดูเส้นทางนะครับเส้นทางสะพานสีนะครับ ตอนนี้เราเรากำลังปั่นไปสะพานสีนะครับนะครับ เนี่ยรถมันไม่ค่อยมีครับเส้นเนี้ยมันมันดีอย่างนะครับ แล้วก็หนึ่งเป็นถนนสี่เลนนะครับถนนเพิ่งทำเสร็จนะครับแต่ฝั่งนี้รถสิบล้อวิ่งพังหมดแล้วนะครับ <laughs> แต่ฝั่งโน้นเพิ่งลาดยางเสร็จนะครับเพิ่งทำเสร็จเพิ่งเปิดให้ใช้นะครับ ทางจะเรียบเลยนะครับ ก็มีรอยขันกันท้ายอยู่นะครับคอยปิดท้ายอยู่นะครับปลอดภัยนะครับปลอดภัยนะครับ ไม่ว่าทีมเราจะไปไหนนะครับเราจะมีรถยนต์นะครับคอยปิดท้ายแล้วก็ เพื่อนๆพี่ก็สามารถมาปั่นได้นะครับเรายินดีต้อนรับนะครับเราปั่นไปด้วยกันไม่ทิ้งกันนะครับถ้าช่วงยิงหรือว่าเราสปรินต์กันเราก็จะบอกนะครับว่าเราจะสปรินต์กันตรงไหนครับสปรินต์เสร็จเราก็จะไปรอข้างหน้านะครับก็ เรียนเชิญนะครับเพื่อนๆพี่ๆนักปั่นนะครับขุนพลนักปั่นสุราษฎร์นะครับมาร่วมปั่นกันได้นะครับทุกที่นะครับทุกคนนะครับเรายินดีต้อนรับนะครับ ผมจะถ่ายทอดสดจนถึงสะพานศรีสุราษฎร์เลยนะครับสะพานศรีสุราษฎร์นะครับ ที่ขันตามมาไม่ใช่อะไรครับมันจะไปกินเกาเหลาเลยครับ <laughs> มันบอกมันหิวนะครับมันจะไปกินเกาเหลานะครับ เนี่ยตรงนี้ทางเรียบนะครับตรงนี้เพิ่งเปิดได้ใช้ใหม่นะครับทางเนี้ย ทางลาดยางเพิ่งเปิดได้ใช้นะครับทางจะเรียบเสมอเลยนะครับ แถวนี้มีหมานะครับแถวนี้มีหมานะครับแยกนะครับแถวนี้มีหมาเวลาปั่นจักรยานระวังนะครับ เพราะมันจะวิ่งไปวิ่งมาแล้วหมาเนี่ย มันไม่แน่ไม่นอนว่ามันจะอยู่หรือว่าจะไปนะครับ มันชอบวิ่งตัดแล้วหมอเนี่ยอันตรายมากนะครับ ซ้าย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  จากนี่ไปถึงกาญจนดิษฐ์ก็ยี่สิบหกกิโลนะครับ ถึงนครศรีธรรมราชหนึ่งร้อยสี่สิบหกกิโลนะครับ ตามหมุดที่ตามหมุดที่เขียนไว้เลยนะครับ เพื่อนๆพี่ก็สามารถรับชมได้นะครับการถ่ายทอดสดครับทุกเช้านะครับทุกเช้านะครับ ถ้าผมว่างก็จะไปถ่ายทอดสดนะครับ ไลฟ์อยู่นี่จะใช้เฉพาะวันพุธนะครับวันพุธเดือดนะครับวันพุธเดือดนะครับ การถ่ายทอดสดภาพอาจจะชัดบ้างเบลอบ้างอะไรต้องขออภัยนะครับเพราะมันไม่ได้ใช้ไลฟ์อยู่นะครับ แต่การถ่ายทอดสดต้องขอขอบคุณนะครับ ทูพุท เอส สี่ จี นะครับเร็วแรงไร้บิดนะครับ ตอนนี้เราขึ้นสะพานคลองฉนากนะครับคลองฉนากนะครับ นะครับเรามีรถปิดท้ายปลอดภัยแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวนะครับทีมเรานะครับ <laughs> รถคันนี้ไม่ว่างก็มีอีกคันมานะครับเราจะมีมาตลอดนะครับรถเรานะครับทีมคอยดูแลเรานะครับทีมคอยดูแลนักปั่นเรานะครับ น้ำแข็งก็จะอยู่ในทีมเรานะครับ น้ำแข็งที่อยู่ในทีมสังกัดทีมนะครับฟิชเชอร์แมนเฟรนสุราษฎร์ธานีนะครับ สอนโดยโค้ชเกียรตินะครับสอนโดยโค้ชเกียรตินะครับ ผู้ฝึกสอนนะครับ เอาผู้ฝึกสอนจนทำให้น้ำแข็งนะครับได้รับรางวัลที่หนึ่งมานะครับที่ผู้สอนเนี่ย สำหรับเพื่อนๆพี่ที่เขียนข้อความส่งมาผมอ่านไม่ได้นะครับ <laughs> มองไม่เห็นก็มองไม่เห็นหน้าจอเลยนะครับแดดมันส่องครับ เดี๋ยวเราจะไปจบกันที่สะพานสีนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้ววันนี้ผมมีงานต่อนะครับวันนี้นะครับ ตอนนี้ผมกำลังสำรวจเส้นทางโครงการปั่นจักรยานอยู่นะครับยังยังสำรวจไม่เสร็จนะครับยังสำรวจไม่เสร็จนะครับเดี๋ยววันนี้ต้องไปทำต่อนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมผมจะแจ้งให้ทราบนะครับผมจะแจ้งให้ทราบนะครับ ตอนนี้รับมาหลายโครงการนะครับหลายโครงการนะครับ <laughs> กำลังวางแผนอยู่นะครับ ก็วันอาทิตย์นี้อย่าลืมนะครับเจอผมนะครับส้มจี๊ดเก้าธันวานะครับถ่ายทอดสดนะครับ ปั่นกระชับมิตรสองจังหวัดนะครับเจอกันที่ปั๊มปตทสี่ชนนะครับหกโมงสี่สิบนะครับหกโมงสี่สิบล้อหมุนนะครับ ทีมสุราษฎร์ทีมผมก็ไปทั้งหมดสามสิบคนนะครับทีมผมไปทั้งหมดสามสิบคนนะครับ แก้ไขนะครับเมื่อกี้ผมบอกว่าจาก จากตรงนี้ไป กาญจนดิษฐ์ยี่สิบหกโลไม่ใช่นะครับป้ายยี่สิบโลนะครับมองผิดนะครับต้องขออภัยนะครับ <laughs> เมื่อกี้มันเขียนสิบแปดโลนะครับแสดงว่าเมื่อกี้ยี่สิบโลนะครับมองผิดต้องขออภัยนะครับ นะครับมันเป็นถนนสี่เลนนะครับมันก็ปลอดภัยเพราะว่ารถจะวิ่งได้อีกเลนหนึ่งเลยนะครับอีกเลนหนึ่งอ่ะรถจะวิ่งได้สบายแล้วก็ไหลทางนี่คือ สามารถปั่นจักรยานได้เลยครับ แต่ถ้ากลางคืนแถวเนี้ยไม่ต้องพูดถึงนะครับมืดมากนะครับแล้วก็เทรลเลอร์จะเยอะนะครับเวลาปั่นจักรยานก็เพื่อนๆพี่ก็ระวังนิดนึงครับระวังนิดนึงนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราครับ ถนนดีจริงครับแต่เทรลเลอร์เยอะครับ อีก อีกหนึ่งสะพานนะครับเราก็จะถึง สะพานศรีสุราษฎร์นะครับตอนนี้ถึงสะพานคลอง คลองทองหลวงนะครับคลองทองหลวงนะครับ มาดูทางนะครับ มันเป็นถนนสี่เลนนะครับตรงนี้ถนนสี่เลนนะครับ ปั่นสบายครับ ถึงแม้รถจะเยอะแต่ก็เป็นยังไงก็ปลอดภัยนะครับเพราะว่ามันเป็นถนนสี่เลนนะครับ ทางใหม่ก็เพิ่งสร้างเสร็จก็เพิ่งสร้างเสร็จเส้นสะพานสีไปคลองน้อยครับสะพานสีไปคลองน้อยครับ เส้นนี้สามารถไป สนามบินได้นะครับ ถ้าที่ผมวิ่งไปข้างหน้าสะพานสีนี่คือไปกาญจนดิษฐ์นะครับ ไปนครศรีนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับสีเพิ่งทาเสร็จเลย เส้นทางใหม่ครับเส้นทางใหม่ครับ เกี่ยวตัวเยอะเจ็บครับเดี๋ยวกลับไปกินยานะผมกินยาทุกวันนะครับ วันละหกเม็ดนะครับ หกเม็ดถึงสิบเม็ดนะครับยาแก้อักเสบเนี่ยอัดอย่างเดียว <laughs> มันจะได้หายครับ กล้ามเนื้ออักเสบแล้วก็ซี่โครงอักเสบสามซี่ครับผม ตอนนี้ก็ต้องดูแลรักษาตัวเองดีๆนะ ให้มันหายครับ ตอนนี้เรากำลังจะปั่นขึ้นสะพานสีนะครับหลังจากลงสะพานนี้แล้วนะครับ จะขึ้นสะพานศรีสุราษฎร์นะครับ ตอนนี้เราขึ้นสะพานศรีสุราษฎร์นะครับ เนี่ยที่เราปั่นอยู่คือขึ้นสะพานศรีสุราษฎร์นะครับ สะพานที่สูงที่สุดในภาคใต้นะครับ ยาว หนึ่งพันสองร้อย เมตรนะครับ หนึ่งพันสองร้อย เมตรนะครับตามป้ายที่เขียนไว้ด้านล่างเลยนะครับ เกี่ยวเยอะไม่ได้เดี๋ยวเจ็บ นี่ครับความสูงของสะพานนะครับ เรามีรถคันปิดท้ายอยู่ว่าไม่ต้องกลัวนะครับ <laughs> รถ service กับรถ service เนี่ยเราจะถึงกลางสะพานแล้วนะครับ เราถึงกลางสะพานแล้วนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมการถ่ายทอดสดนะครับปั่นยามเช้านะครับ ผมขอจบการถ่ายทอดสดแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกับผมใหม่นะครับส้มจี๊ดเก้าธันวานะครับในปั่นทุกที่ที่มีทางครับขอบคุณครับ